ทุกคนร้านอิ่มบุญอยู่ในซอยเอ่อเทศบาลสิบหกเข้ามาในซอยที่สามนะหาไม่ยากทุกคนเดินเข้ามาเรื่อยๆชุมชนตรงนี้จะเป็นบรรยากาศธรรมชาติมากไม่ไกลจากบ้านสวนริมคลองรีสอร์ทด้วยทุกคนเนี่ยฮะเรามาช่วงที่ร้านเขากำลังจะปิดไงโชคดีที่เราได้แหกปากพูดให้ผู้คนได้ยินนะฮะไม่นั้นเราจะพูดเหนียมอายนี่น่ารักมากเลยทุกคน นี่ฮะบรรยากาศ ขออนุญาตถ่าย นี่ฮะเป็นแบบเจนะฮะเป็นอาหารแบบ vegetarian ใช่ไหมฮะ เนี่ยทุกคนเป็นเมนูมีเตี๋ยวน้ำใสเจผัดไทยเข้มข้นนะฮะ นี่ขนมจีนน้ำยา ก๋วยจั๊บยวนก๋วยจั๊บเข้มข้นทุกคนนี่ฮะบรรยากาศ อืม เป็นแบบแพ็กเกจด้วยนะฮะทุกคน ใครคือใครสนใจออเดอร์นะฮะ นี่ฮะเมนูเส้นทุกคน เมนูจานเดียว เมนูกับข้าวตามนี้เลยทุกคน อุ๊ยทุกคน ดอกมันกำลังจะโผล่เหรอ ว้ายทุกคนเพิ่งเคยพบเคยเห็นแบบนี้ไหมเนี่ย เนี่ยมันกำลังจะออกดอกเต็มเลยทุกคนนี้ก็อันหนึ่งนะเนี่ยนี่นี่นี่ เนี่ยฝั่งนี้ก็มีแข่งกันใหญ่เลยทุกคน สับปะรดสีเนี่ยฮะ แข่งกันใหญ่เลยทุกคน เห็นไหมบ้านนี้เป็นมงคล สับปะรดสีออกดอกใหญ่เลยสวยงามเดี๋ยวมันก็จะพุ่งขึ้นมาข้างบนนะฮะ หมาน่ารักเนาะ คือมันนอนสบายมากเลย ทุกคน นี่ฮะจะเป็นแบบนั่งทานที่นี่ เป็นคาเฟ่นะฮะคาเฟ่เจทุกคน อิ่มบุญจ้ะ อิ่มบุญ ห้างหุ้นส่วนจำกัดอิ่มบุญผลิตภัณฑ์อาหารเจ นี่ฮะทุกคนถ้าเกิดเรา search หาใน Google Map ต่างๆก็จะขึ้นอิ่มบุญนะฮะเป็นร้านจะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงอ่ะทุกคน เนี่ยตอนนี้ปิดแล้วนะฮะ เพราะเรามาบ่ายสามกว่าก็ไปแล้วนะฮะทุกคน นะฮะ นี่ฮะทุกคน เมนูส้มตำสารพัดสารเพประดิษฐ์ขึ้นมานะฮะ คิดค้นเป็นในรูปของอาหารสุขภาพเจนะฮะ อิ่มบุญนะฮะนี่ฮะ นี้เราก็จะเห็นรีวิวอร่อยมากค่ะ แนะนำร้านนี้มีหลากหลายรสชาติดีมาก ห้าดาวไปเลย เนี่ยฮะ รีวิวเพิ่มเติม เดี๋ยวเราจะเขียนรีวิวเพิ่มเติมลงไปด้วยดีไหม ร้านอร่อยเจแบบบ้านๆ แต่รสชาติไม่บ้านๆนะจ๊ะ อ่า ทีมงานน่ารักมากเลย เมื่อกี้เรามาปั๊บกำลังถ่ายอยู่ เขาก็ มีความ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีมารยาทเนาะ ยกมือไหว้คนแก่ไว้ก่อน <laughs> ประมาณนี้นะครับ อร่อยมากค่ะ น่ารักค่ะ ที่นี่น่ารักมาก นี่ค่ะ นะฮะ ทุกคนต้องมาเยือนนะ มาปากช่องแล้วอย่าลืมมาเขาใหญ่อย่าลืมแวะมานะจ๊ะ มานอนที่บ้านสวนริมน้ำนี่เลย แล้วก็ มาทานอิ่มบุญนะฮะ เราก็กินอาหารสุขภาพแล้วก็เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่กินเนื้อสัตว์อ่ะ สุขภาพจะดีไงทุกคน เพราะว่าจะกินเนื้อวัวเนื้อหมูอย่างเงี้ย เขาบอกกินอาหารที่มันสปีชีส์เดียวกับเราอ่ะ อย่างเช่นไปกินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมด้วยกันเนี่ย เขาจะบอกมันถ่ายทอดรุ่งโรคให้กับเราได้ง่ายไงฮะ มะลงมะเร็งอย่างวัวอย่างเงี้ย เวลาเขาจะฆ่าเนี่ยมันจะมีหลั่งสารเครียดออกมาให้กับร่างกาย มันก็จะทำให้ถ่ายทอดโรคมะเร็งได้ ถูกไหมฮะ มันจะง่ายกับการเป็นมะเร็ง แต่ถ้าเรากินอาหารเจ แนวอิ่มบุญแบบเนี้ยเราได้บุญนะฮะทุกคน นะ จะได้บุญแล้วก็ไม่ไปเบียดเบียนสัตว์ด้วย แต่ว่าได้โปรตีนครบ ถูกไหมฮะ อย่างวัวแม้แต่ตัวมันเองแท้ๆมันก็ไม่เคยกินเนื้อวัวเนื้อสัตว์ของใคร แต่มันกินแต่หญ้า เพียงแต่มันมีสี่กระเพาะ มันก็เติบโตแข็งแรงเป็นสัตว์ที่มีบุญ เห็นไหมฮะ แต่เราไม่สามารถต้อง ไปกินมัน เพื่อเบียดเบียนมัน ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่ากินอาหารเพื่อสุขภาพด้วยเนี่ยค่ะ อิ่มบุญนะฮะ เนี่ย อ่ะมาแล้วลูก โอ้ย อันนี้อะไรจ๊ะ
ข้าวหมูแดงค่ะ
โอ้ข้าวหมูแดงเจ นี่ฮะ หน้าตา อุ้ยหอมมาเลยลูกขอบคุณค่ะ สุดยอดเลยทุกคนดูสิ อืม เดี๋ยวเราเมนูแรกก่อนเนาะทุกคนเนาะ แค่นี้ก็อิ่มท้องตึงแล้วฮะ เยอะมากเลยทุกคน นะฮะ นู้นมาอีกเมนูหนึ่งแล้วฮะทุกคนจ๋า นี่ อันนี้เมนูอะไรฮะ อ๋ออันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือดูสิอื้อหือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ signature ของที่ร้านค่ะ
เมื่อกี้เราแอบเปิดรีวิวมีแต่อลังการชื่นชมใหญ่เลยทุกคน โอ้ยน่าทานมากเลยค่ะ สุดยอด นี่ค่ะบรรยากาศร้านทุกคน เลิศมาก แอบเปิดรีวิวไปดูด้วยไงฮะ ก็เลยคุณแม่ คุณแม่จ๋า ขอเชิญทางนี้หน่อยสิ ดูหน้าตาคุณ เอ่อ เจ้าของหน่อยนิดนึง เดี๋ยวจะชวนมาสัมภาษณ์ดีไหมทุกคน นี่ฮะ อี พี นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาสัมภาษณ์คุณแม่ ซึ่งเป็น เนี่ยฮะ เจ้าของอิ่มบุญเลย เนี่ย เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์อีกอี
สวัสดีค่ะ
พี หนึ่งเอา อี พี ก่อนคุณแม่ เดี๋ยวก่อนนะฮะ